อี พี เจ็ด ต่อตอนที่เก้านี่ไม่ใช่นิสัยของพี่ลินรมชลียืนยันเขาเสยผมอย่างหงุดหงิดแล้วตัดสินใจเดินไปหาพ่อกับแม่ที่นั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นชานนท์สาวเท้าเดินตามไปด้วยเมื่อพบผู้ใหญ่ทั้งสองเขาก็ยกมือไหว้อย่างมีมารยาทแต่อีกฝ่ายกลับสะดุ้งโหยงทำให้รมชลีหรี่ตามองอย่างจับผิด พ่อกับแม่รู้เรื่องพี่ลินไหม เรื่องอะไรแม่ไม่รู้คนเป็นแม่ส่ายหน้ารัว พ่อก็ไม่รู้รมชลีเห็นแบบนี้ก็เข้าใจทันทีเขาพูดขึ้นเสียงใส่พ่อกับแม่ พี่ลินหายตัวไปพ่อกับแม่ไม่เป็นห่วงหรือไง นี่ฉันเป็นแม่แกนะอย่ามาขึ้นเสียงใส่ แม่หันมาทำตาขวางใส่ลูกชายหายตัวอะไรกันพูดเกินไปแล้ว นั้นนะสิก็พ่ออนันต์เขาอยากนัดเจอเคลียร์ใจกับลินเขาคงไม่ทำอะไรไม่ดีหรอก เคลียร์ใจพ่อบ้าไปแล้วเหรอพี่ลินแต่งงานแล้วสามีเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้จะไปนัดเคลียร์ใจอะไรคราวนี้พ่อกับแม่ทำเกินไปแล้วนะ แล้วจะทำไมแม่ลุกขึ้นยืนแล้วชี้หน้าลูกชาย นางลินมันลูกฉันฉันจะทำยังไงก็ได้ แต่พี่ลินแต่งงานแล้วนะแม่แล้วพี่ลินก็ใช้หนี้ให้พ่อแม่ไปตั้งหลายสิบล้านหนี้พ่อกับแม่ยังไม่พออีกเหรอพี่ลินทำงานเลี้ยงพ่อแม่มาตั้งแต่ม.ต้นจนตอนนี้อายุจะสามสิบเข้าไปแล้วใจคอจะเป็นพ่อแม่ที่จ้องล้างผลาญลูกไปถึงเมื่อไหร่ ไอ้ชาลีมึงจะมากไปแล้วนะคนเป็นพ่อลุกพรวดขึ้นมาไอ้ลูกเลวกล้าพูดแบบนี้ใส่พ่อแม่หรือระวังเถอะไอ้พวกอกตัญญูไม่มีวันเจริญหรอก ผมไม่อดทนเหมือนพี่ลินหรอกนะพอกันทีแล้วที่พ่อแม่มีชีวิตแบบนี้ไม่ใช่เพราะทำตัวเองหรือไงพี่ลินส่งเสียตัวเองและผมจนเรียนจบทำงานหนักแค่ไหนพ่อแม่ไม่เคยรู้ รู้แค่ต้องได้เงินเท่านั้นพ่อแม่แบบนี้ใครอยากได้ก็เอาไปเถอะ ปากดีนักฉันจะร้องออกสื่อเอาให้อายไปเลยหน่อยได้ผัวแล้วลืมพ่อแม่สักวันน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าแล้วร้องให้กลับมาบ้าน อยากร้องออกสื่อก็ร้องไปเลยขายลูกกินไม่สนใจว่าลูกจะเป็นจะตายยังไงไอ้อนันต์มันคนดีที่ไหนเมียก็มียังมาหลอกพี่สาวเราอีก นี่พี่ลินเกือบติดคุกแทนมันไปแล้วแม่ยังไปเห็นดีเห็นงามกับคนแบบนั้นได้ยังไงแค่เขาเอาเงินนิดๆหน่อยๆมาให้ก็เห็นเขาเป็นคนดี ถามจริงๆเถอะพ่อกับแม่ไม่อายชาวบ้านหรือถ้าเขารู้ความจริงว่าพ่อแม่เป็นพวกสูบเลือดสูบเนื้อลูกอย่างนี้ ไอ้ชาลี เอาเถอะครับตอนนี้ความปลอดภัยของลินเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ชานนท์ไม่อยากเข้ามาก้าวก่ายเรื่องในครอบครัวคนอื่นแต่รมนลินไม่ใช่คนอื่นเป็นคนที่เขารักและอยากให้เธออยู่กับเขาไปชั่วชีวิต เรื่องที่บ้านนี้ผมไม่ยุ่งแต่เรื่องของลินผมต้องยุ่งเธอเป็นภรรยาของผมและเป็นคนในตระกูลชินโยแล้วคนสกุลผมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายกัน ชานนท์ยกมือไหว้แล้วหันหลังเดินออกมารมชลีรีบตามชานนท์ออกมาด้วย ผมจะไปตามหาพี่ลินด้วย อยู่รอฟังข่าวที่บ้านก็ได้ชานนท์ตบไหล่น้องชายของรมนลินเบาๆพี่เขยจะทำยังไงครับ ไม่ยากหรอก ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครพาตัวคุณลินไปที่เหลือพี่จัดการเองได้ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ยอมให้คุณลินมีอันตรายเด็ดขาด ผมฝากพี่ลินด้วยนะครับชานนท์พยักหน้ารับแล้วหมุนตัวเดินออกมาเขาหยิบโทรศัพท์โทรหาพี่สาวคนโตเจ๊ใหญ่ผมมีเรื่องให้ช่วยหน่อย มีอะไรทะเลาะกับลินเหรอนี่นี่อย่ามารังแกน้องสะใภ้พี่นะคนนี้พี่ชอบทำงานเก่งลุยงานไม่หวงสวยพี่นึกว่าเป็นดาราจะเป็นพวกถือตัวเอาใจยากเสียอีก ชานนท์หัวเราะเบาๆนี่พี่สาวของเขาก็หลงเสน่ห์นลินเข้าให้แล้วสินะ เรื่องลินครับแต่ไม่ได้ทะเลาะกันผมขอยืมคนของพี่หน่อย มีเรื่องเหรอใครกล้ากระตุกหนวดเสือตระกูลชินโยพี่สาวคนโตหัวเราะแต่เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วชวนขนลุกชะมัดแน่นอนว่ากว่าจะยืนหยัดมาถึงจุดนี้ก็มีด้านมืดที่ไม่ได้เปิดเผยเช่นกัน ถึงจะเป็นสะใภ้แต่ก็เป็นคนในครอบครัวนนเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นพี่จะจัดการเองถ้าเจ๊ใหญ่ออกโรงเองรับรองได้ว่าราบเป็นหน้ากลองตอนที่สิบรมนลินค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างเมื่อปรับสายตาเข้ากับแสงสลัวในห้องได้เธอก็ต้องตะลึงไปทันทีเพราะเหมือนตัวเองอยู่ในฉากหนังสำหรับผู้ใหญ่ ทั้งไฟสีอ่อนและห้องนอนที่ประดับประดาด้วยอุปกรณ์เซ็กทอยหญิงสายันตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียงสีชมพูหวานหยดเธอเพิ่งรู้ตัวว่าข้อมือถูกสวมกุญแจมือทั้งสองข้างเป็นกุญแจมือฟรุ้งฟริ้งสีชมพูฟูฟ่องเธอหันซ้ายหันขวามองสายตาปะทะกับกระจกขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหนึ่งของเตียงจึงเห็นว่าบทหัวของเธอมีหูแมวสีชมพู นี่มันอะไรกันรมนลินอยากกรีดร้องกับสภาพที่เห็นเหลือเกินยังดีที่เสื้อผ้าที่สวมอยู่ครบทุกชิ้นเพิ่มเติมก็คือหูแมวและกุญแจมือ ฟื้นแล้วเหรอน้องลินเสียงแหบพร่าของชายหนุ่มดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องอนันต์ค่อยๆก้าวออกมาจากเงาสลัวตรงนั้นเดินมานั่งลงริมเตียงในขณะที่รมนลินกระถดกายถอยหนี คุณอนันต์ทำไมทำกับลินแบบนี้คะไม่อยากพูดจาสุภาพใส่เลยสักนิดเธอเจอเขาที่คาดว่าน่าจะดักรอเธออยู่ก่อนแล้วมันคงไม่ใช่ความบังเอิญยอย่างที่เขาพูดหรอกหญิงสาวพบกับอนันต์ไฮโซชื่อดังและทำให้เธอต้องเปื้อนข่าวเฉาไปด้วยใกล้ๆตึกของบริษัทวันนี้เธอมีนัดกับชานนท์ที่ร้านอาหารในโรงแรมริมแม่น้ำเธอตั้งใจใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางเพราะสะดวกกว่าการขับรถฝ่าการจราจรแน่นขนาดในกรุงเทพ เธอบังเอิญเจอกับอนันต์เข้าเขาต้องการขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆตอนนั้นเธอก็แค่รับคำขอโทษของเขาแล้วแต่อนันต์ไม่ยอมถึงกับลงไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าเธอ เธอไม่ต้องการเป็นจุดสนใจในเวลานั้นจึงตามเขามาที่รถยนต์แต่กลายเป็นว่าถูกต่อยเข้าที่ท้องน้อยอย่างแรงจนหมดสติไป ฟื้นอีกทีก็มาอยู่ในสถานที่เหมือนสตูดิโอหนังเอวีแบบนี้ น้องลินพี่รักน้องลินจริงๆนะครับเขาพูดแล้วยื่นมือมาลูบไล้เรียวแขนของหญิงสาวเขาต้องฝืนแกล้งทำตัวเป็นสุภาพบุรุษทั้งที่อยากขยำผู้หญิงคนนี้ใจแทบขาดคุณอนันต์มีภรรยาแล้วนะคะเธอพยายามพูดเตือนสติเขาภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและยังท้องอ่อนๆอีกด้วย น้องลินคือคนที่ใช่แต่เรามาเจอกันช้าไป อนันต์เลื่อนมือมาแตะแก้มนวลเบาๆดูสิพี่เตรียมห้องนี้ไว้เพื่อน้องลินโดยเฉพาะเลยนะครับรมนลินทั้งขนลุกทั้งขยะแขยงเรื่องรสนิยมทางเพศเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเธอไม่ก้าวก่ายแต่เรื่องนั้นมันต้องอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายแต่ไม่ใช่เธอ และที่สำคัญเธอไม่รู้สึกอะไรกับเขาด้วยโดยเฉพาะในเวลานี้ที่หัวใจของเธอมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางหัวใจของเธอแล้ว อนันต์ยื่นหน้ามาใกล้ทำให้รมนลินเบืองหน้าหนีแต่กระนั้นเธอยังตั้งสติได้คอยคอยขยับตัวห่างที่ละน้อยและส่งสายตาเชิญชวนหยาดเยิ้มที่เรียกได้ว่าสะกดสายตาคนก็แน่ละเธอมันระดับนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยเชียวนะ ทำไมไม่บอกว่าชอบแบบนี้ล่ะคะไม่งั้นลินคงไม่ไปจากพี่แล้วเธอใช้น้ำเสียงสั่นไหวเอ่ยกับอีกฝ่ายเธอเหยียดเท้าไปใช้ปลายเท้าแตะต้นขาของอีกฝ่ายด้วยท่าทีเย้ายวน แต่มัดมือแบบนี้ลินทำอะไรไม่ถนัดช่วยปลดล็อกออกให้หน่อยได้ไหมคะ ลินลินจะหลอกผมหรือเปล่า ไอ้คนเลวใครหลอกใครกันแน่ ลินอยากใช้สองมือสัมผัสพี่ค่ะ ถ้างั้นพี่จะปลดกุญแจมือให้นะครับคนดีของพี่อนันต์ถึงกับมือไม้สั่นเมื่อเห็นว่าหญิงสาวตรงหน้าก็มีใจให้เขาหยิบกุญแจจากกระเป๋าเสื้อมาไขกุญแจมือออกรมนลินลอบถอนหายใจเบาๆแต่ยังคงโปรยยิ้มหวานให้เขาแล้วลุกขึ้นยืนทำท่าบิดตัวไปมาไล่ความไม่ขบที่ถูกพันธนาการ เธอเดินสำรวจและกวาดตามองข้าวของในห้องกระเป๋าของเธออยู่ไหนนะเวลานี้เธอคงต้องหาทางเอาตัวรอดก่อน มาสนุกกันดีกว่าพี่รอน้องลินมานานเหลือเกิน อนันต์ลุกขึ้นมาหมายจะโอบกอดผู้หญิงที่เขาปรารถนาเป็นที่สุดรมนลินปัดป้องอย่างมีจริตแล้วเดินไปหยิบผ้าคลุมไหล่ขนนกมาสะบัดมาด้วยท่าทียั่วยวน อนันต์ยิ้มตาค้างไม่คิดว่าจะได้เห็นหญิงสาวแสนเรียบร้อยทำท่าเซ็กซี่ขนาดนี้ดาราสาวเจ้าบทบาทสบโอกาสก็เตะผาหมากเข้าไปที่กล่องดวงใจของอนันต์เต็มแรงบอกแล้วว่าเธอไม่ได้มีดีแค่ความสวยเป็นดาราแถวหน้าก็ต้องฝึกฝนร่างกายเหมือนกันโอ้ยชายหนุ่มตวาดลั่นทั้งที่ตัวงอเป็นกุ้งต้มรมนลินไม่อยู่รอดูผลงานเธอรีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อหาทางออกแต่ก็ต้องผงะหงายเมื่อถูกกระชากผมจากด้านหลัง นางร่านนางแพทยากูจะทำให้มึงครางเหมือนหมาตัวเมียรมนลินถูกล็อกจากด้านหลังเธอดิ้นรนสุดกำลังเพื่อเอาตัวรอดจากมือชายชั่วหัวใจของเธอร่ำร้องชื่อของชานนท์ฟันคมกัดเข้าที่ท่อนแขนของอีกฝ่ายที่รัดคอเธออยู่ เธอกัดเต็มแรงจนรู้สึกเค็มคาวในปากและได้ยินเสียงมันร้องโหยหวนก่อนที่ครู่ก่อนต่อมามันจะปล่อยเธอออกเพราะถูกกระชากจากด้านหลังและตามด้วยหมัดหนักๆจนเลือดกำเดาไหลเปื้อนเปรอะ คุณนนท์รมนลินแทบไม่เชื่อสายตาว่าชาญเข้ามาช่วยได้ทันเวลาและที่สำคัญเขาซัดอนันต์เต็มแรงหญิงสาวได้สติรีบเข้าไปห้ามไว้ก่อน พอแล้วค่ะคุณนนท์ มันทำร้ายคุณขนาดนี้จะให้พอแค่นี้ได้ไงเขาพูดอย่างหัวเสียเขาน่าจะมาเร็วกว่านี้ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่เจ็บตัวแบบนี้ ไม่ได้ค่ะคุณเป็นหมอเก็บมือไว้รักษาคนป่วยดีกว่าค่ะส่วนคนชั่วชั่วลินขอจัดการเองพูดจบเธอก็หันไปเตะคนที่นอนตัวงอบณพื้นเต็มแรง ไอ้เลว ไอ้ชั่วไอ้มารสังคม คราวนี้เป็นชานนท์ที่นิ่งไปนี่ถ้าเขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจเห็นทีว่าจะรักษาชีวิตไว้ลำบากแน่ๆคุณนนท์มาได้ยังไงคะลินยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเธอถามเมื่อเห็นว่าอนันต์หมดสติคาเท้าเธอแล้วและมองเลยไปเห็นมีผู้ชายร่างใหญ่ สามสี่ คนติดตามมาด้วยเวลานี้เขาดูเหมือนมาเฟียหนุ่มในซีรีส์เกาหลีมากกว่ากุมารแพทย์ผู้แสนอ่อนโยนสวรรค์ลำเอียงชัดๆนี่มันลูกรักพระเจ้าเห็นเห็นคนอะไรจะหล่อได้ทุกมุมขนาดนี้ เออคราวนี้เขากลับมาเป็นชานนท์ที่แสนขี้อาย ผมติดต่อคุณลินไม่ได้เลยให้พี่ๆช่วยยืมคนของที่บ้านมาตามหาคุณเราติดตามสัญญาณโทรศัพท์จนมาเจอที่นี่นักธุรกิจระดับมีลูกน้องใช้งานแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกรมนลินถอนหายใจโล่งงอกแล้วก็ต้องตกใจที่จู่ๆก็ถูกรวบร่างเข้าไปกอด คุณนนท์ เรายกเลิกสัญญานั้นเถอะนะครับ คะ ผมอยากดูแลคุณในฐานะสามีจริงๆและผมต้องการคุณลินอยากให้คุณเป็นภรรยาจริงๆไม่ใช่แค่ในนาม ผมรู้ว่าผมไม่ใช่ผู้ชายโรแมนติกเอาใจผู้หญิงไม่เก่งแต่คุณลินจะให้โอกาสผมเป็นสามีตัวจริงของคุณได้ไหมผมรักคุณลินแอบชอบคุณตั้งแต่สมัยม.ปลายแล้ว คุณนนท์คุณไม่รังเกียจลินเหรอคะครอบครัวลินไม่ครับผมรักคุณลินเรื่องครอบครัวคุณผมจะไม่ก้าวก่ายแต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือผมก็พร้อมช่วยเต็มที่ อันที่จริงเขาก็คิดว่าเรื่องวันนี้คงทำให้พ่อกับแม่ของรมนลินคิดได้โดยสิ่งที่รมชลีพูดออกไป ลิน ลินก็รักคุณนนท์ค่ะ เธอหัวเราะทั้งน้ำตาแย่จริงทำไมต้องสารภาพรักในที่แบบนี้นะสองหนุ่มสาวหัวเราะออกมาพร้อมกันชานนท์สั่งลูกน้องของพี่สาวให้จัดการเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเขาประคองรมนลินออกมาจากห้องนั้นและพาขึ้นรถยนต์ที่วันนี้มีพลขับรออยู่ก่อนแล้วปกติชานนท์ไม่ค่อยใช้คนของที่บ้านนักเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่วันนี้ทำให้รู้ว่าครอบครัวที่แข็งแกร่งของเขาช่วยเหลือปกป้องผู้หญิงของเขาได้เห็นที่คงต้องกลับบ้านบ่อยๆไม่งั้นถ้ามีอะไรขึ้นมาพี่ๆคงไม่เอ็นดูเหมือนครั้งนี้ กลับบ้านกันนะครับรมนลินไม่ได้เอ่ยคำพูดใดมีเพียงสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักมอบให้เขาเพียงผู้เดียว โชคดีแล้วที่อดทนผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัสสาหักมาได้การได้พบเขาคือรางวัลชีวิตของเธอเลยล่ะจบบริบูรณ์